อยู่ที่ อีซูซุตังปักครับผม โคราชครับผม พาเบิงอีซู 36ครับ มีวาสนาวะเนาะพี่น้องเอ้ย อูโชคเจริญทรัพย์ครับ FXZ 360ครับผม นี่คอกเกษตรครับผม สีแดงแรงเลียดเลยครับ นี่ครับเบื้องช่วงล่างครับผมโอ้โหชุดแต่งเต็มเลยครับ ขออนุญาต เจ้าของรถด้วยครับนี่ คือน่าจะ รอ มอบหรือว่ารอรับครับ ฝาถ่ายลายมังกรครับผม สวยๆเลยครับ อีซูซุตั้งปัก โคราชครับผม นี่ งามเลยครับพาเดินรอบข้างเลยครับไฟ สวย ขนาดเลยครับ ช่วงล่างครับผม นี่ครับ โทนแดงครับผมดุมแดงครับผม เข้า แดงหมดนะครับ แต่งครับผม สวยๆนะครับโทนแดงครับพวกนี้